นายชำนาญ กายประสิทธิ์ พลังงานจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่า สำนักงานพลังงานจังหวัดเชียงใหม่ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยีพลังงานเทคนิค และวิธีการบำรุงรักษา ภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหาร และจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชน ระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยส่งเสริมระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 2 ตารางเมตร จำนวน 4 ตู้ ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยกลุ่มร่วมสมทบ ชั้นตากผลิตภัณฑ์ของระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ทางกลุ่มจะนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ได้แก่ ข้าว ปลา สมุนไพร ไปทดลองตากและเก็บข้อมูลต่อไป ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก